มาค่ะเพื่อนๆวันนี้นาจะแกง นกป่านะคะนี่ค่ะ นกป่านะซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลค่ะไม่เลย เราจะแกงนกป่านะคะแกงอ๊อแบบภาคเหนือค่ะเครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะ มีถั่วมะเขือแล้วก็ เห็ดค่ะ มีข้าวคั่วหยาบๆน้ำปลาร้าค่ะแล้วก็ ผักชีลาวค่ะ ต้นหอมแล้วก็ ซอยละเอียดค่ะ เครื่องแกงเผ็ดค่ะ หอมกระเทียมค่ะตะไคร้ตำแบบภาคเหนือด้วยค่ะใส่มะแข่น ค่ะ ประมาณนั้นใครบอกมีก็ซื้อเอาค่ะนี่ ค่ะเอาเลยค่ะนาใช้หม้อนึงก็ประมาณ 3-4 คนกินค่ะนี่ค่ะ ไปค่ะไปทำกัน จะแกงอ๊อแบบภาคเหนือค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็สับ นกนะคะสับนกให้เป็นชิ้นแล้วก็เอามารวนกับน้ำพริกเนี่ยค่ะ น้ำพริกที่เราตำไม่ได้แกงเผ็ดค่ะ ใส่เกลือตรงนี้นะ เกลือน้ำปลานิดนึงค่ะ เพื่อความหอม รวนให้เขาสุกนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ สัก2 ทัพพีค่ะ แกงเหนือนะคะ ภาษาเหนือเรียกแกงอ๊อค่ะ แกงอ๊อนก มี ผักขี้หูดนะคะภาษาเหนือเรียกผักขี้หูดแต่ภาษาใต้เรียกอะไรก็ไม่รู้นะ มีผักขี้หูดนะคะใส่ก็เพาะเพาะค่ะ แล้วก็ <coughs> ผักกวางตุ้งนะคะอร่อยอร่อย นี่ค่ะเรารวนให้มันสุก จะสุกสักพักแล้วเราก็จะใส่น้ำแล้วเราก็จะใส่ เห็ดลงไปก่อนนะคะ ใส่ผักทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็รอให้เพิ่นเดือดก่อนค่ะ เดือดแล้วเราก็จะใส่ผักอย่างอื่นลงไปอีกค่ะ ใส่ผงนัวเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยว ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะเดี๋ยวรอเดือดอีกทีค่ะเดือด เราก็จะใส่ผักพวกนี้ค่ะ รอผักเขายุบสักแป๊บค่ะก็จะใส่ข้าวคั่วสุดท้ายด้วยค่ะ เมื่อกี้หม้อมันเล็ก เล็กไปหน่อยค่ะเราก็เลยเปลี่ยนเอาหม้อใหญ่ใส่น้ำ เดี๋ยวเวลาใส่ข้าวคั่วแล้วมันจะไปติดก้นค่ะหม้อขาวเหมือนนานลืมไป หอม ใส่หอมบั่วฝรั่งค่ะ กลิ่นมันไม่ฉุนเหมือนหอมบ้านเราค่ะ กินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะ อร่อย สุดท้ายค่ะ เราก็ใส่ผักนี่นะคะ ผักชีลาวฝรั่งจ้ะ ข้าวคั่วลงไปเลย เดี๋ยวรอข้าวคั่วสุกก็กินได้แล้วค่ะ ข้าวคั่วมันจะดูดน้ำไปหมดเลยนะคะ เสียดายบ่มีไอ้นี่ค่ะ ใบเห็นก็กะเพราสักหน่อย แล้วก็หนุ่ยมักขี้หูดนะคะ ลำลำ ใส่ สุกแล้ว กินได้แล้วค่ะ จางหน่อยนึงค่ะ ใส่น้ำปลา เผื่อคนอื่นใครจะกินนี่ค่ะ ลูกจะกินด้วย สุกแล้วค่ะนี่ อร่อยค่ะ เดี๋ยวรอข้าวคั่วมันอืดจะกินได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ไปแซ่บๆ กันข้าวกัน แกงเอาะนกค่ะ แกงแบบภาคเหนือนะจ๊ะ นี่ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลด้วยจ้ะ ฝากกดติดตามจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ